ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะสองพี่น้องพากินพาเที่ยวเนาะกะสิพามากินเมนูเส้นๆนี้แหละค่ะ ขนมจีนนะคะ อันนี้น้ำยาไอ้
น้ำยาน้ำพริก
น้ำพริกนะคะ แม่ยาเฮ็ดเนาะ คันผู้ใดอยากได้สูตรกะทักมาถามเอาเด้อค่ะ อันนี้ก็ผักลวกนะคะ ผักบุ้งแล้วก็ ไอ้ถั่วพูนะคะ มีผักบุ้งลวกถั่วพูอันนี้ก็พริกทอดนะคะ เนี่ยนะคะ พริกทอดเนาะ อันนี้ก็น้ำยาน้ำพริกนะคะ โอเคมากินกันเลยค่ะ ลาดเธอลาด ผักกันเด้อ ต้องลาดทั้งสีเลยนะคะ ปกติเขาก็จะกินกับไอ หัวหัวปีเนาะ
เอาเลย
เออเอาเลย แสบเถอะเด้อค่ะ อือหือ แบบสุด
หอมหอมค่ะพี่น้อง
นี่นะคะ อุ้ยอุ้ย นี่นะคะ เห็นมั้ยเนาะ นะคะ
อือหือไม่ต้องปรุงเลย
อืม แซ่บบ่
แซ่บ หวาน
อืม น้ำยาน้ำพริกนะคะ
อันนี้เพิ่งเคยกินเทื่อแรกเลยนี่
บ่
เออ
ฉันกินดูล่ะ
บ่บ่
ดีนะฉันในยาเป็นคนไทย <laughs> แซ่บด้วยค่ะอันนี้
แม่มัน มันหอมอันไหนนำนะคะ
เหมือนหอมเนาะหอมเจียวอ่ะ
หอมกระเจียวอืม หอมเจียวหอมอะไรกระ
อืม อืม
ใส่ลงไปมั้ง
อืม พริกทอดนะคะ พริกทอดพริกเผ็ดด้วยเถอะ
ต้องเอาอันนี้ออกว่ะ
มาค่ะทุกคน มามา
นี่ เอาอันนี้ยับมา
อืมอืมเอาเขาเอาเอาออก หนามันใส่เอาลงข้างล่างก็ได้
เออ เอาผักยับมาพี่
อื ม
เออ
อืมแซ่บ
เอา
เนี่ย เนี่ยใส่กระเทียมนั่นนะคะ กระเทียมหั่นเป็นแว่นๆเนาะ แบบแซ่บ พริก เผ็ดอันนี้ดิ
หืม
พริกทอด
อืมมัน บ่น่ะ
มันต้องกินกับพริกทอดแบบเข้ากันแห้ง
ว่าน้ำจิ้มมันก็เผ็ดมันก็เผ็ดอยู่เดะ
กับน้ำพริกเนาะ ผู้ใดเคยกินบ่เคยกินเหม็นมาบอกนี่เด้อค่ะ ขนมจีนน้ำพริก อืม กินกับอัน เอียงก็อัน หัวปีนะ
หัวปี
แบบแซ่บเลย
บ่มีนะคะหาซื้อก็บ่มี
อันดังเทื่อเพิ่นเอามาฝากกันบ่คิดอยากกินเนี่ย
แม่น เน่าถิ้มพู้น
อืม
จักสิเฮ็ดหยังกินเพิ่นว่า อันนี้น้ำหลายนะคะ ซดน้ำก่อน
เออเท่าหนามาใส่ฉันดูหนาฉันหน่อยค่ะ
อืมก็แน่มันอยู่มันก็แห้งแท้
อืม เมนูเส้นเนี่ยโอ้ยสองพี่น้องนี่มากคัก กินแทนเขาก็ได้ อืม อืมโอ้ยไปเนี่ย
อืม
อืม อืมหอม
แน่ดูดมือนำแน่พี่น้อง
หอมกะทิแบบแซ่บ เธอเอาว่าพริกทอดน่ะ
อืม อืมอันนี้ก็เผ็ดแต่เดียว
อืม ผัก ทางหน้าบ้านก็สิมีเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
มันหยุดเนาะ
จั่งซี้ล่ะค่ะเป็น อันอยู่หน้าบ้านเนาะบ่ได้ถ่ายในบ้าน อืมมีเสียงนกฮ้องพร้อม
<laughs> ธรรมชาติ
อืม อืม
อืมเผ็ด
บักพริก อืม
เผ็ดอยู่เดะขนาดบ่ได้กินบักพริกอันทอดเดะนี่
พริกทอดพริกทอดสุดยอดแฮง
อืม พี่น้องแซ่บขนาด
โดนแฮงเด้นี่บ่ได้กิน หลายปีเลยย่าเพิ่งเฮ็ด
น้ำพริกนี่บ่
อืม
กินแต่น้ำมันนั่นมาค่ะ คนได้กินกับปั้นกินแต่น้ำน้ำซาว น้ำปลาแดก
ล่าสุดเราเห็นหนังวันที่ที่เราไปลงทานน่ะ อืม อืมแซ่บคักพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินไปลองกินมึงเด้อค่ะ ขนมจีนน้ำกะทิน้ำร้านขายอืมส่วนมากจะบ่ค่อยเฮ็ด
น้ำพริก
อืมส่วนมากสิมีแต่น้ำอัน น้ำกะทิแล้วก็น้ำปลาจังซี้ค่ะ
น้ำปลา หากินยากอยู่เดะค่ะน้ำ
อันนี้คนที่เฮ็ดแบบมันมันใช้เวลาหลายหรือเปล่ามันต้องเคี่ยวจังซี้นะค่ะ
อืม
อืม มันก็นั่งภาคกลางเพิ่นสิเฮ็ดกินเนาะภาคอีสานเราก็บ่ค่อยเฮ็ดบ่ค่อยเฮ็ดบ่เป็นดอกมั้ง
บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
อืม
เฮ็ดเป็นแต่น้ำกะปิกับน้ำกะทิแค่นั้นแหละ
แม่น
แบบอีสานเราอะ
อันนี้เป็นของแบบของภาคกลางนะคะของคนแบบคนภาคกลางแล้วเพิ่นกินอะ
อืม
เพราะว่าฉันก็บ่เคยกินคือกันอยู่อีสาน
แม่นบ่มีบ่มีเลย
อืม มาอยู่นำย่าเนี่ยค่ะเพิ่นก็เฮ็ดให้กินบัดนี้ เพิ่นเคยกินก็เออแซ่บ
นี่ค่ะ
มันเป็น รสชาติมันจะเป็นแบบ
หวาน
ไอ มีกะทิอะค่ะคล้ายๆเนาะ
แม่น
เออคล้ายๆมีกะทิ แต่มันจะมีความหอมของแบบ หอมอะหอมกับกระเทียมอะ
เหมือนหอมแบบหอมเจียวกระเทียมเจียวอ่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยอันนี้สินกระเทียม นะกระเทียมดองเปล่า
อืมบ่ได้พาไปเบิ่งตอนยาแล้วเห็นเนาะ
อืมอันนี้เราเคี่ยวกระเทียมเนี่ย
อืม
เนี่ย
เออหอม อันนี้นี่หอมเจียว แซ่บพี่น้องแซ่บ ลองกินเบิ่งเด้อค่ะ ยาเราอันเฮ็ดเฮ็ดอันเอ่อแบบหลายอย่างเนาะกับข้าวอะ แซ่บบ่ทุกอย่าง
เอา
อืม โอ้กินพริกทอดไปอัน สองสามหน่วยคือเผ็ดแห้งแท้พี่น้องเอ้ย
ดีดใจข้างครับ เอาห่อนวะ
แซ่บคัก อืม เมนูเส้นนี่มักคักพี่น้อง อือหือ หน่วยนี่โคตรเผ็ด เอาใส่ อืม อืม อ้ำมัน อืม โอ้ยเผ็ดเนาะ
อืม
อืม
รสชาติมันมีกะทิ <coughs> แต่ว่าอันนี้มันแบบมันสิกินกระเทียมมันกินกระเทียม
มัน รสชาติคล้ายๆมีกะทินะคะ
มันหวานหอม
จินตนาการเอาเด้อค่ะ กินกับหัวปีนี่แบบแซ่บ
หวาน
อืม อืม นี่ไง อืม ค่ะ ก็เอาไว้ใส่มือนะคะคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สองสองพี่น้องพากินพาเที่ยวน้ำเนยด้วยค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็มากินขนมจีนน้ำยาน้ำพริกให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ปิดบ่ถึง